สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ KKANOON Channel วันนี้มาอีกแล้วนะคะ มากับหนุนอีกแล้ว วันนี้หนุนมีเมนูแนะนำค่ะสำหรับคนอยู่บ้านนะคะ แล้วก็อยากหาอะไรทานที่ง่าย ๆนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ทุกคนต้องรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ช่วงนี้เนาะ แล้วก็มีแนะนำนิดๆหน่อยๆค่ะสำหรับสิ่งที่หนุนทานอยู่แล้วโดยปกตินะคะ ในช่วงที่ประมาณสัก 4-5 โมงหรือว่าหลังออกกำลังกายเนี่ยหนุนก็จะทานแบบเนี้ยนะคะ ดังต่อไปนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า โอเค เริ่มอย่างแรกนะคะ หนุนเตรียมไว้แล้วเรียบร้อยค่ะสำหรับผลไม้ที่หนุนมี อะไรบ้าง วันนี้หนุนทำเมนูที่เป็น โยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ตตัวนี้เลย โยเกิร์ต กับผลไม้ค่ะ ผลไม้มีอะไรบ้างที่หนุนมีตอนนี้ในตู้เย็นก็จะเป็น แคนตาลูปแอปเปิ้ลนะคะ แล้วก็สาลี่ค่ะแอปเปิ้ลหนุนจะไม่ได้ปอกเปลือกนะคะ ก็คือจะหั่นทั้งเปลือกเลยเป็นลักษณะรูปแบบแบบนี้เลย หั่นเป็นอันเล็กๆนะคะ แล้วก็ ที่หนุนจะใส่เพิ่มเข้าไปก็คือถั่วนั่นเองหนุนบดไว้แล้ว ใส่ถั่ว ชอบกินมาก ถั่วอันนี้มีอะไรบ้างจะเป็นแอลมอนด์นะคะแอลมอนด์ที่เป็นเม็ดๆเลย โดยที่ไม่อบเกลือนะคะ แล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ ไม่ได้อบเกลือเหมือนกัน ก็คือแบบว่าอบธรรมชาตินะคะโดยที่ไม่ใส่เกลือไม่ใส่ผงอะไรเลย อันนี้ที่หนุนทำไว้เรียบร้อย อันนี้เป็นเมนู every day ปกติที่หนุนทำนะคะ ที่แบบว่าใครถามมาว่าหนุนกินอะไร หนุนทำอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนุนก็จะทานตามนี้เลย แล้วก็บางทีอยากกินบิสกิตก็จะเป็นบิสกิตแบบนี้เลย แต่ หักบิสกิตลงไป หนุนจะกินประมาณ2แผ่นนะคะ แล้วแต่ว่าแบบ อยากกินเยอะอยากกินน้อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะคนนิดนึง คนให้มันเข้ากันก่อน คนให้มันในรูปแบบแบบนี้ เห็นหรือเปล่าเอ่ย มันก็จะเป็นแบบว่าอะไรที่มันง่ายๆค่ะ ทุกคนก็คือทำที่บ้านได้ช่วงเวลาแบบ แค่ไม่ถึง10นาทีค่ะ ก็คือสามารถทำเมนูเนี้ยรังสรรค์เมนูเนี้ยออกมาได้แล้วเนาะแล้วก็โอเคไปเราไปเปิดดัชชี่กัน อันนี้หนุนใช้โยเกิร์ตที่เพิ่งซื้อมาใหม่นะคะพอดีเมื่อวานไปเดินช้อปปิ้งมา ก็จะเป็น รู้สึกว่าจะเป็นทับทิมอันใหม่ที่มันออกใหม่ กระเด็นใส่หน้า ภาษาวันเกิดออกเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวหนูขออนุญาตเทก่อน ของหนุนผสมวุ้นมะพร้าวด้วยนะคะ มันก็จะเทแบบเป็นอย่างนี้เลย เทไปโหลด เทเสร็จ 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 เอาจริงๆเวลาใครอยากกินแบบน้ำแข็งใสหรืออยากกินขนมหวานๆนะคะ หนุนแนะนำเมนูนี้นะ มันเป็นอะไรที่แบบง่ายๆค่ะ แล้วก็ได้สุขภาพด้วย ได้ประโยชน์ด้วยผลไม้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอย่างผลไม้ที่หนุนทานอย่างเงี้ยค่ะ อย่างแอปเปิ้ลอย่าง พวกแบบ แคนตาลูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันอะไรมันอยู่ท้องอยู่แล้วเนาะ เสร็จแล้วเราก็คลุกเลยค่ะ ช้อนเล็กไปหน่อยวันนี้ ปกติใช้ช้อนใหญ่ อย่าว่าแต่ช้อนใหญ่เลยปกติใช้ทัพพีค่ะ หมุนคลุกให้มันทั่วๆ ลักษณะนี้เลย คลุกไปเลยค่ะ ขออนุญาตเก็บอันนี้ก่อน หนุนชอบมากเลยนะเมนูเนี้ย ใครเอาไปทำไปทำได้เลยนะ แบบว่าง่ายๆ ทำง่ายๆ อร่อยด้วย จริงๆใช้โยเกิร์ตอะไรก็ได้นะคะ จะโยเกิร์ตแบบว่าลด 0% หรือว่าไม่มีน้ำตาล หรือว่าอะไรก็ได้ที่ทุกคนชอบอยู่แล้วอะค่ะ สามารถทำทานได้เลย ง่ายๆ ถั่วก็เหมือนกันนะคะ ใช้ถั่วอะไรก็ได้ที่ทุกคนชอบทานนะคะ แต่ว่าตัวหนุนอะหนุนชอบทานเมนูหิมพานต์กับตัวของแอลมอนด์ นี่ ง่ายๆ เมนูแบบว่าสะดวกเวอร์ เสร็จแล้วค่ะทุกคน กี่นาทีเองอะยังไม่ถึง5นาทีเลย ได้แล้วเมนู โยเกิร์ต ผลไม้แสนอร่อยของขนุนเอง <laughs> เดี๋ยวลองชิมก่อน แอปเปิ้ลน่าจะอร่อยนะรอบนี้ อร่อยจริง confirm ค่ะทุกคน ไปทำตามกันนะ จริงๆอร่อยค่ะ โยเกิร์ตของยี่ห้อไหนก็ได้ แล้วแต่ทุกคนเลย แล้วก็ ผลไม้แล้วแต่ที่บ้านมีเลยค่ะ องุ่นก็ใส่ได้นะ องุ่นฝรั่ง แล้วก็ชอบกินอะไรอ่ะ อย่างหนูนะหนูจะชอบกินแคนตาลูป แอปเปิ้ล แล้วก็สาลี่ กล้วยหอมก็ใส่ได้นะคะ เบอร์รี่ก็ใส่ได้นะคะ สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ใส่ได้หมดเลยทุกอย่างเลย ก็จะออกมาเป็น เมนูแบบนี้นะคะ เมนูง่ายๆ หนูเรียกเมนูประจำว่าเป็นเมนู โยเกิร์ตผลไม้นะคะ อันนี้ แล้วก็ช่วงนี้รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ใส่แมสด้วย ล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะ ทุกคน รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ตัวหนุนเช่นกันค่ะ จะได้ทำคลิป ต่อให้ทุกคนได้ดูเหมือนเดิมนะคะ โอเค วันนี้หนุนไปแล้วนะคะ เมนูง่ายๆแบบนี้ไปทำตามกันนะ โยเกิร์ตผลไม้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้หนุนด้วยนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย